Let's go.
น้องไหวเนาะ
น้องไหวพี่ก็ไหวอ่ะ
อีนี่โอเคใช่ไหม
พี่ดานหนูออกไปเหรอ
safety คือ
เราไม่ได้ถ่ายสามสีด้วยกันเลย
ไปแล้ว
อุ้ยน้ำเย็นหน่อยเชี่ย
สีชมพูไปแล้ว โอเคปะ
ไม่ได้จับเลย ไอ้ฟินอะไม่ต้องจับเลยก็ได้ ไหนก่อนวะเนี่ย
ออกแว่นก่อนแป๊บนึง
เอาเลี้ยวแล้วเหรอ
ทำอะไรไม่ได้วอร์มอะไรเลยเออจริง
ไม่เป็นไรกูเล่นนะ
ช้าๆไป แต่ว่าดีขึ้น
เฮียสบายขึ้นนะ
นึงนะทำไงให้มันไม่หลุดจากนี้วะ
ดูเปลี่ยน
หมายถึงคลิปเหรอ
ไหนทำไมอ่ะ
เมื่อกี้มันหลุดจากไอ้นี่ไง
เอา
ลอยตัวได้
เรา panic
เพราะเรามีเพื่อนเรามีเรือ
รันคือหายใจบางทีเราลืมหายใจ
เรา panic เลยอ่ะเมื่อกี้
นี่ถือไปอย่างนี้ก็ได้
ว้า
มันยังไม่เหนื่อย
นี่คือถืออยู่นะนี่คือถืออยู่นะ
แรงมาก
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันคะ
บุยหลุด <laughs> ยัดบุยหลุด เมื่อกี้ยัดเมื่อกี้เกือบตุยนะ
ตั้งนาน ตั้งนานแล้วยศบุยหลุด
แบบว่ายัดบุยหลุด
ยศบุยหลุดกลางทะเลค่ะ
ยศถืออย่างนี้ได้
ได้เลยค่ะพี่ยศเอาเลย น้องเต่าทองหลุดจ้า
เอ้ยเกือบตายเลยอ่ะ เกือบตายด้วย
เราไม่ได้อาศัยเต้าทองมานะพี่
แล้วเมื่อกี้พี่ยศหน้าแบบว่าหน้าเหวอเลยอะแบบว่าไอ้บุยหาย จมจมจม
ตอนแรกผมก็ มองไปเห็นปุยนึกว่าเอ๊ะ
บุย
ไม่เต่าทองสองตัวนั้น เขาชนอะไร
ทะเลมีตั้งกว้าง
ทะเลต้องก้มมาว่ายว่ายใหญ่ว่ายชนกันทำไม
กำลังหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเต่าทองเลยฉุดกันช่วย
ไม่เดี๋ยวเรา
เอามา ถ่ายน้องแต่สี่เขาไม่ได้สี่เต่าทองไม่ใช่เหรอ นี่สามสาวเต่าเธอ
คุยใครอ่ะ
เจ๊กับปุยใคร เราต้องไปไหน
แล้วก็มองเป็นบุยแล้วก็ไปตามเขา
เราต้องไปไหนอะ เสาไหนนู่นนู่นนู่น นู่นอะนู่นอะเสานู้นอะก็ได้นะ
บุยใครคะบุยใคร
บุยใครอะ
บุยใครอ่ะมีเชือกด้วย
ใช่ใช่ใช่มันไม่เคยเป็นอ่ะ ทำไมเป็นวะ
ขยะเหรอ
มันเป็นขยะทุกมือเลยเหรอวะยศ มันคือฟองอากาศ
อ๋อเหรอคะ
พี่มองอยู่ มันคือฟองอากาศจากมือนี้แล้วพอเราไปอย่างนี้มันลอดใส่นิ้วเรา
อ๋อไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยฟองอากาศมาแล้วมาแล้ว
เป็นอาการ
สามเต่าแล้วสามเต่า
เย้เฮ้เฮ้เต่าเต่า
ยังไม่ถึงเลยดีใจไปให้ถึงแล้วก็ไปนี่กันไป นนท์อยู่ไหนอะ
นู่น
เด็กถึงแล้วมั้ง อีกประมาณ200 เมตรนะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วไป
เต่าจ๋า
เต่าจ๋า
ภาษาอะไรคะ
เหมือนหัวรถเมล์อะ
ทำอะไรพี่สยันสีเปล่า
ขี้
ขี้อยู่ ให้อาหารปลาอยู่
พี่เจษให้อาหารปลาหมออยู่ เอ้ยปลาดุกทะเล
เราใกล้แล้วนะ เสากลาง จุดมุ่งหมายอยู่นู่น พี่เลี้ยง
เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วใช่ปะ
พี่เลี้ยงเป็นไงคะ
หนุกดีเขากลับมาแล้วใช่ไหม
เขาว่าตั้งใจแค่อาจจะแค่2-3 พันแล้วเขาก็กลับมาหาเรา
อ๋อ
อาจจะไป1,500
น้ำมันจะพัดเราออกไปแล้วนะ
ใช่
ไม่เคยกลัว เพราะว่าเรามีเรือฝั่งนู้นเก็บไว้ นู่นน่ะมีเรือตรงนู้น
ทุกมือเลยอ่ะ
ผมไปเสาเจ็ดมา
มันคันยิบยิบเลยเนี่ยเมื่อกี้จับขึ้นมาแล้วอ่ะ
จริงเหรอ งั้นที่ผ่านมาก็คือ
ใสๆเนี่ยเรามองไม่เห็น
ไม่ใช่ฟองอากาศ
ไม่นี่แหละ
แมงกะพรุน
อ๋อ
ไอ้ใสๆที่ผ่านมือเรานั่น
อ้าวตกลงมีแมงกะพรุนเหรอ
เจ๊งนี่เสาสามเออเพียด้วย
ใกล้เสาได้ไหม
พี่เชียนด้วยพี่เชียนด้วย
เข้ามาเลย
เสาสามผม
พี่เซียนก็ไม่เคยมา
ไม่เคยมาไม่เคยมา
ครั้งที่แล้วนู่น
น้องๆไม่ออกมาตั้งแต่กี่โมงวะพี่
จูนไปกระชังนู่นนายศ
อ้อมเหรอ เนี่ยน้ำมันพาออก
ใช่ค่ะน้ำมันพัดออกค่ะ
น้ำมันพาออกเดี๋ยวขากลับสบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เนอะไม่เหนื่อยมาก
แต่แม่ก็พุนปะ
ใช่
อ๋อแต่พี่แตน
แล้วลงน้ำนะไม่